ช่วงนี้แบบว่าโสดด้วยก็เลย
เน้นเรียนเป็นหลัก
เต็มที่กับเวลาให้เรียนเลยหรือเปล่าเออ
เต็มที่ค่ะ ก็เอ่ออยากทำอะไร
ไม่มีใครมาแบ่งเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อยากทำอะไรเราก็ทำได้เต็มที่แล้วก็ไม่มีห่วงอะไรเราด้วย
อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้หัวใจว่างปะคะน้องมิน
น่าจะใช่ด้วยค่ะ เพราะว่าจริงๆ ช่วงที่อ่านหนังสือก็ค่อนข้างจะเครียด แล้วก็เราก็ไม่อยากจะเห็นแก่ตัว เอาใครมาแบบพ่วงกับชีวิตเราเรา
อืมเหมือน
อย่างหนุ่ม
ก็ทำเต็มที่
เหมือน
หนุ่มกันนี่เข้าใจไหมคะ
เข้าใจเขาน่ารักเขาเป็นแบบพี่ชายที่น่ารัก
อืม
เขาก็ให้คำปรึกษาเนี่ยจะเข้าก็ยัง
เหมือน เหมือนกับที่บอกว่ามีรักในวัยเรียนเหมือนจุดที่ทางใส่คนหรือเปล่าคะ
โบราณมาก โบราณมาก
โบราณมากเลยค่ะ
ถามพี่การเออมีรักในวัยเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ก็อืมก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะนะ จริงๆมันก็เหมือนว่าเราต้องเลือกมากกว่าว่าตอนนี้เราอยากทำอะไร
เออหลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งที่แล้วพี่กันว่าไงบ้าง
อ่า
ไม่ว่าอะไรเขาก็น่ารักเขาก็เข้าใจเพราะว่าอย่างตัวเขาก็ต้องไปทำงานต่างประเทศบ่อย
อ่า
เราก็จริง ๆ เราให้เกียรติกันและกันมาตลอดตั้งแต่ต้นค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ทะเลาะกันหรือว่าอะไร เราก็ยังมินก็ยังปรึกษาตลอดแต่ว่าเออไม่ค่อยได้คุยกัน
ความสัมพันธ์ยังไม่ตัดขาดเนาะ
อืมคือไม่ไม่คงไม่มีวันตัดขาดอะค่ะเพราะคนรู้จักกันยังไงก็ต้องทำงานร่วมกันแล้วก็เจอกันคืออย่างมินเข้าที่เนี่ยก็อาจจะต้องแบบปรึกษาเขาอยู่ตลอด
อ่า
ต้องต้องถาม
เวลา
อยากจะเป็น
ถึงอย่างคุณพ่อคุณแม่มีถามไหมคะอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่มินอ่ะ
ก็ถามคุณพ่อคุณแม่ก็แบบเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงกันอะไรอย่างเงี้ยก็แต่เขาไม่ไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม
เอ่อปรึกษาเรื่องเรียนต้องใกล้ชิดกันมากขึ้นอย่างนี้มีโอกาสไหม
อ๋อไม่เลยก็คุยกันเรื่องแบบ เรื่องทำแบบเรซูเม่เรื่องแบบเขียนงานมากกว่าว่าเออจะต้องออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือตอนนี้ไม่ได้คุยเลยเหรอหรือว่าหมายว่านานๆคุยทีหรือว่า
นานๆคุยทีก็คุยเฉพาะเวลามีเรื่องที่ต้องคุยอะ
ประมาณ
เฉพาะเรื่องเรียนอย่างเดียวเลยเหรอน้องมีน
ใช่ค่ะใช่
โอ้โห
คู่นี้เป็นเพื่อนกันเนาะ
แล้วก็มีเรื่อง มีเรื่องธุรกิจด้วย
ค่ะ อ่า
คู่นี้เป็นเพื่อนกัน
เป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้องกันเพื่อนไม่ได้เขาอายุห่างกว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
แต่ถ้าจะมีโอกาสพัฒนาไหมอะไว้เป็นเรื่องอนาคต
เอ่อจริงๆแล้วก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
ปิด
ไม่ได้ว่าไม่มีโอกาสพัฒนาแต่ต้องบอกว่าอย่างที่มินบอกไปครั้งที่แล้วอะค่ะว่าวันนี้เราเลือกที่จะทำหน้าที่ของเราสองคนให้ดีที่สุดแต่ว่าอนาคตก็บอกไม่ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า เราทั้งคู่ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนอื่นซึ่งมินก็ไม่อยากเห็นแก่ตัวในส่วนนั้นก็คือก็ต้องปล่อยไปแล้วก็ตัวเองก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดวันนี้แล้วก็อนาคตก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
อย่าง